ชุดน้ำระบบปิด DarkFlash DG สองสี่ศูนย์ ARGB Liquid Cooler รีวิว by The Tower Computer ใครที่กำลังมองหาชุดน้ำปิดที่ทั้งสวยระบายความร้อนได้ดี ราคาไม่แรงแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ ชุดน้ำปิด DarkFlash DG สองสี่ศูนย์ ARGB Liquid Cooler ขนาด สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร สิ่งแรกที่น่าสนใจของชุดน้ำตัวนี้นะคะ คือดีไซน์ของบล็อกน้ำจะอยู่ที่ขนาด แปดสิบสองคูณเจ็ดสิบคูณสี่สิบเจ็ดจุดสาม มิลลิเมตร หม้อน้ำขนาด สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ทำมาจากอลูมิเนียมแข็งแรงและทนทาน ช่วยทำให้การระบายความร้อนมีประสิทธิภาพสูงที่สุด ขนาดกระทัดรัดมีไฟ เอ อาร์ จี บี สวยงาม สามารถปรับแต่งได้เข้ากับทุกเคส ตัวปั๊มน้ำตัวนี้นะคะ จะทำงานอยู่ที่ความเร็ว แปดร้อยถึงสามพัน อาร์ พี เอ็ม ด้วยกัน สามารถรองรับแรงดันไฟ ดี ซี สิบสอง วี และที่สำคัญนะคะ เสียงรบกวนต่ำมากอยู่ที่ สิบห้า เดซิเบลเท่านั้น เรียกได้ว่าทำงานเงียบๆ ไม่รบกวนแน่นอน มาพร้อมกับพัดลมคู่จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ความเร็วสามารถปรับได้ที่ แปดร้อย ไปจนถึง หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาที ให้ค่า Airflow สูงถึง แปดสิบเอ็ดจุดห้า ซี เอฟ เอ็ม และ Air Pressure นะคะ จะอยู่ที่ สองจุดสาม มิลลิเมตร ถึง เอช ทู โอ เสียงพัดลมสูงสุดของตัวนี้จะอยู่ที่ สามสิบสาม เดซิเบล เท่านั้นค่ะ เรียกได้ว่าไม่รบกวนจนเกินไป เหมาะมากสำหรับใครที่เล่นเกมหรือว่าทำงาน มีการออกแบบท่อยาวถึง สี่ร้อย มิลลิเมตร ทำให้ติดตั้งง่าย และมีความยืดหยุ่นในเคสหลายขนาด ใช้ Hydro Bearing ที่มีอายุการใช้งานยาวนานกว่า สี่หมื่น ชั่วโมง ทำให้หมดห่วงเรื่องความทนทาน เรื่องความเข้ากันได้ก็ครบ เพราะว่ารองรับ Intel ตั้งแต่รุ่นเก่ายันถึงรุ่นใหม่ล่าสุด และฝั่ง เอ เอ็ม ดี รองรับควบคุม ซี พี ยู ยุคใหม่ทุกตัวแน่นอน สรุปสั้นๆเลยนะคะ ชุดน้ำปิดตัวนี้ DarkFlash DG สองสี่ศูนย์ ARGB Liquid Cooler เหมาะสำหรับใครที่อยากได้ชุดน้ำปิดขนาด สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ที่ทั้งสวยระบายความร้อนได้ดี เงียบและราคาเข้าถึงได้ เพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครที่กำลังมองหาชุดน้ำคุ้มๆ ดีไซน์สวยๆ บอกเลยว่า ดี จี สองสี่ศูนย์ ตัวนี้ไม่ควรมองข้ามเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ อยากให้รีวิวชุดน้ำปิดตัวไหน หรือสินค้าตัวไหนสามารถคอมเมนต์ได้เลย The Tower Computer เราจัดให้ตามงบครบจบทุกความต้องการ